อ่าการประสบความสำเร็จของโรงเรียนใช้อ่า จี แพ ไฟว์ Step ของหนังสือของพวมาจัดการเรียนการสอนจนเกิดความสำเร็จในของโรงเรียนเซนต์แอนโทนีนะคะบางปะอินนะคะค่ะ
การที่จะพลิกโฉมโรงเรียนนะครับพลิกโฉมนวัตกรรมสู่ครูสู่นักเรียนนะครับ Active Active Learning คงจะไม่เพียงพอแล้วนะครับไอการกระบวนการคิดขั้นสูงอย่าง จี แพท Five Step เนี่ยครับที่โรงเรียนในจังหวัดนะครับผมจะกล่าวถึงในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับโดยเฉพาะโรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินนะครับที่ได้นำมาปรับใช้ให้กับเพื่อให้สร้างนวัตกรรมให้กับสู่ถึงผู้เรียนโดยตรงนะครับ เป็นสิ่งที่ดีแล้วผมทางศึกษาธิการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็พร้อมที่จะสนับสนุนให้ทุกโรงเรียนในทุกสังกัดนะครับ ที่จะนำกระบวนการคิดขั้นสูงนะครับในโลกในศตวรรษใหม่นี้นะนำไปปรับใช้ให้นักเรียนเพื่อให้เกิดการเรียนรู้นะครับ โดยเฉพาะการ Active Learning นะครับ จริงๆเราเราเราก็ใช้กระบวนการนี้มาค่อนข้างจะนานแล้วครับแต่นี้ถ้าเราได้นวัตกรรมใหม่อย่าง จี แพท Five Steps ที่ทางพวได้คิดค้นกระบวนการคิดขั้นสูงนะครับ ผมว่าถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่จะจากครูจากโรงเรียนสู่ครูจากครูสู่นักเรียนได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็พร้อมที่จะสนับสนุนให้ทางแล้วก็ต้องขอบคุณทางพวนะครับขอบคุณทางทางประธานที่จะได้มีกระบวนการคิดนี้มาสู่คุณครูสู่นักเรียนทั่วประเทศนะครับ ต้องขอบคุณ